ขอความสุขกายสบายใจจงมันเกิดมีแด่ทานผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุก่านคนเขาเกิดมามีกรรมเป็นดิกิจคนเขาเกิดมาแล้วมีกรรมเป็นของของตนมีทั้งกรรมดีและกรรม่วกรรมที่เขาสร้างกันขึ้นมานั้นบอ่อนเืิดหายไปเป็นจักเถือ่อผลกรรมของการกระทำ ยอมติดตามเอาไปอยู่เสมอคือทำดีก็ได้ผลดีทำส่วนก็ได้ผลส่วนเมนแต่จะเกิดมาเป็นสัตว์ดิรสารก็ดีก็เมนกรรมเป็นผู้ให้กำหนดให้เกิดเป็นผู้เป็นคนถูกให้เขียนใจก็เมนกรรมเป็นผู้กำหนดให้เกิดเป็นลูกคฤหาบดีเป็นลูกเศรษฐี เป็นลับุตะของพระาก,ก็ดีแมนผลของกรรมเป็นผู้กำหนดให้เกิดไปเจือเดิดเกิดเองก็บร่ได้แต่บุมภัยจะบันดดนบรรดาลสุขลาบหยดสักให้เฮาโดยปสาจ,จากผลของบุญในกรรมที่เฮาได้กระทำไว้ในศาสอ์ก่อนและในศาสร์ปัจจุบันนำมาสุขโย ตังองค์สมงเดจประสมาสมุทธเจ้าของเด้ตัดเทศนาะให้่ามดีกาสาบในปางนันบาคนเขาเกิดมาบ่าคือกันมีผู้หังผู้ถุกมีผู้จบผู้งามมีผู้ขี่หายมีผู้ใจดีเดะมีผู้ใจส่วก่อนย่อนผลของกรรมบางคนมีทั้งยดศักดิ์มีลาบมีเงินมีทอง มีคำทางทางกายก็สวยงามเป็นที่สบเหลือเพื่อพอใจของผู้ใดผู้เห็นก็ย่อมพนั้นแต่สัตว์ก่อนหรือว่าแต่ปางหลังปางก่อนได้ถือศีลจินทานเจริญเมตตาภาวนามีจิตใจเอือเฟื่อเผื่อแผ่แก่ปวงสัตว์ตัวไปปราศจ,จากความโลภโก,กรธหลงและกิเลสตัณหาต่างๆที่หุนแหง บางคนมีเงินลำรวยเขาคลองบ่อึดบ่ยากมีห่างกายสมบูรณ์แต่บ่มีหยดบ่มีสักหยังก็อ้ยอนว่าผู้นัน้นบ่มีศีลพอตัวกับตัวพอโกงกับโกงแต่เป็นคนบ่คิดทีมากินมักท่านบริจาคปัจจัยสีแก่สมณะสีพาพูู้ทุกและผู้ทุกให้เข้นใจอยู่เสมอ บางคนเป็นคนอาภัพทุกขยากลำบากเข็นใจใหายทรัพย์อัปัญญาทั้งทางกายก็อ,อัปรักหนาลังเกียจพอผู้นันบ่มิศีลบ่มิทานมีกิเลสหลายมีตัณหาหนาแน่นจิตใจเต็มไปด้วยโลภะโมหะโทสะเป็นคนมักอิจฉาดิสยาบางเบียดผู้อื่น บางคนเป็นคนล่ำรวยมีหยดซักสูงแต่ห่างกายพิการมีหูหนวกตาลอองค์ขะบอสมประกอบก็ย้อนผู้นั้นมีแต่ศีลและทานส่วนจิตใจยังนาแน่นไปโดยกิเลสตัณหาเป็นคนใจหายทั้งกิวโกดโกธาเหมือนดังนางปัญจป่าปีนางปัญจปาปี ตาแปรตามสือแล้วจะได้ความวานางภูมิบาปหาประการคงจะมีหูขีหายกายขีเลพ่อสมควรปากคงจะบิดเบือนดังแหบตาเดียวหูติดหัวเบี่ยวครบหาประการซึ่งเป็นผลของกรรมของนางแต่ศาสตร์กรพาปเจกไปบิณฑบาตเอาดินเหนียว ในเวลาที่นั่งสนวนในการปั่นดินอยู่นั่งขีดเขียดแขนที่มีคนมาหลบกวนใส่กิริยาทาทางบอสุภาพทำหนาแข็งตึงจับดินเนียวใส่ฟาดใส่บาทของผาปัจเจก,กัพุทธเจ้าให้เป็นท่านพ้นกรรมนันเหตดให้นั่งเป็นคนอัปภลักแต่พ้นบุญ ได้การให้ทานของนางยังมีอยู่นางเกยงเป็นผู้มีสเสน่ห์ในตัวทาผู้ใดได้หากมาถึงเนื้อตรงตัวเขาแล้วก็เกิดความสเสนห่หาหักรอย่างเหนียวแน่นบ่มีวันลืมเหมือนกับดินเหนียวที่นางได้ให้ทานในปางนั้นคืนหนึ่งเจ้าพญยา,ยาม,มืองนั้นได้ปลอมตัวออกมากินขุมน้ำซาวบานซาเมือง เที่ยวกอดสาวในความมืดพอมาหลุกคำกำมือนางปัญจปาปีแล้วก็ได้เกิดความสเสน่หาหักไครจนได้เสียสมสู่กันเมื่อกลับคืนเมื่อถึงหอโฮแล้วพญายก็ยังมีความคิดหัวคิดถึงนางอยู่จนบอเป็นอันกินอันนอนจำเป็นพระองค์ต้องได้รลอบหลักสมสู่กับนางอยู่เนืองนิด น่าก็กลายเป็นมเหสีของพญามเบรนั่นด้วยพ้นบุญในการให้ทานดินเหนียวนำมาสนองเป็นอนาวาบุมิภัยจะนนพนจากเวนจากกรรมไปได้แต่พระพุทธเจ้าของเฮาขังเป็นพระโพธิสัตว์ยังต้องใส่ศาส่่เวนใส่กรรมเป็นศ์สาวาสิงนับบทวนมาเป็นหลาย ศาสตร์ลายอสงไัยและศาสตร์หลังๆที่ได้รวบรวมเป็นการบำเพ็ญปารมีของพระพุทธองค์มีอยู่10บศา 1. สตร์หศาสตร์เป็นเตมเมได้บำเพ็ญในคัมะปรรมี 2. สองศาสตร์เป็นสนก ได้บำเพ็ญวิริยะบารมี3ศาสตร์เป็นสุวรรณสามได้บำเพ็ญเมตตาบารมี 4. ศาสตร์เป็นเนมิลาได้บำเพ็ญอธิฐานะบารมี5าศาสตร์เป็นมโหสถได้บำเพ็ญปัญญาบารมี 6. ศาสตร์เป็นพุทดิธฐานได้บำเพ็ญศีลบารมี7ศาสตร์เป็นเจนทกุมานได้บำเพ็ญคติบารมี8ศาสตร์เป็นนาลา นาลอธพมได้บำเพ็ญอุปเปคาปรมีเก่าศาสตร์เป็นวิทูลบัณฑิตได้บำเพ็ญสัจจะประมี10พศาสตร์เป็นเวสันดรได้บำเพ็ญธานาปรมีกำดีเดกรมสัวต้องอาศัยห้าเป็นผู้สางขึ้นจะไปอาศัยคนอื่นทำแทนกบ่ใด เหมือนกับห่ากินเขา่าห่ากินเขาก็อิมอออ่มบอบอะไรไปอินทองเขาบุญปูกบอกินท่านทั้งหลายที่ฟังมาหดปัจจุบันนี้ก็คือเขาได้สร้างผลบุญสร้างบุญสร้าง,งกรรมต่างๆกรรมคือการกระทํากรรมดีกรรมสัสวยอมจะมีแก่บุคคลที่ได้กระทํา และผลก็ยอมมีเสมอเพราะฉะนั้นต่าทั้งหลายจงเรียกสั่งแต่กรรมดีคุณงามความดีไว้เพื่อเป็นผลประโยชน์ผลกำไรแห่งชีวิตของเราตลอดไป